แมนมาสู้กันสิมา ก็ซึ่งในวันนี้นะ Brookhaven อัปเดตมาใหม่เนาะ มันอัปเดตมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะทุกคน อัปเดตมาใหม่นะ เนี่ยวันนี้เราจะลองมา ทดลองว่า เรานั้นจะทำให้รถปลิวนะทุกคน มันทำได้เหรอ กดเสกมาเลย นี่ปลิว ปลิวไปเลยนะทุกคนปลิวไปแล้วหงายไปแล้วทุกคน ตุยแล้วหนึ่งนะ ตุยแล้ว โอเค แล้วเรามาดูรถตำรวจกันนะ รถตำรวจก็ไม่ต้องงดปลิว ตุยสองแล้ว รถที่หนักที่สุดก็คือต้องเป็นรถบ้านแล้วแหละ ยกให้รถบ้านเลย คือมันหนักอะจนมันเอาไม่ได้อะ เอา อันนั้นจมน้ำไปแล้ว ชึบ รถคันนี้ละอู โอ้ my god ไปแล้ว รถคันนั้นไปแล้วทุกคน แต่ยังไม่สู่ขีดแล้วนะ ถ้าเป็นคันอื่นคือสู่ขีดกันไปหมดแล้วอะ อ้าว คันนี้ก็ปลิว What the fuck มันตั้งให้เลยเหรอ ว้าว รถแบบนี้เจ๋งมาก ชึบ เอารถคันเดิมมาสิ อ๋อ จมน้ำไปแล้วทุกคน จมน้ำไปแล้ว โอเค แล้วต่อไป นะ ม้าผมคิดว่าเสกไม่ได้ ผมเคยเสกไปแล้วทุกคน แล้วผมก็เลยลองมาทดลองแบบนี้นะ มันก็สนุกดีนะ ถ้าใครอยากเล่น แบบนี้นะ กดลิงก์ใต้ description ก็ได้ หรือว่าถ้าใครหาเจอก็เข้าไปเล่นได้เลยนะ คือเดี๋ยว อู้ โอ้ my god ยังไม่ได้กดกระโดดเลย ยังไม่ได้กดกระโดด มันขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ต้องเช็คให้ดี เฮ้ย ใครขโมยรถฉัน อย่าไปขโมยนะ โอเคนะ เราก็ไม่ต้องสนใจพวกนั้นนะ ก็ซึ่งในวันนี้นะ เป็นคลิปแบบไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ